สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่ร้านละยำอร่อยทุกยำกับคุณทิพย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ห่างหายกันไปหลายคลิปแล้วครับ วันนี้มาเก็บคลิปไปฝาก เอฟ ซี ตอนนี้ก็เป็นไอดอลของใครหลายๆคนแล้วนะครับสำหรับร้านละยำมี เอฟ ซี ตามมาจากถึงจังหวัด
พิจิตรเขา
พิจิตร
มาหาหลานที่นี่เขาก็เลยเขาดูมานานแล้วเขาก็เลย
ครับ แวะมาหา
เขาบอกว่าเขาดูยำหนูจนเขาทำเป็นทำขายที่บ้านละ
นี่ นี่นะครับ การจัดร้านการพูดการจาของแม่ค้าเนี่ยมีส่วนสำคัญ
เดี๋ยวนะ
วันนี้ให้ดูเต็มๆครับ นี่ร้านนี้บอกเลยลงของแน่นทุกวัน ขายทุกวันเหลือทุกวันไม่ใช่
พี่วุฒิ <laughs> อร่อยจริงอร่อยจังขายทุกวันเหลือทุกวัน ขายจนรถไม่ต้องผ่อนบ้านไม่ต้องเช่า ถูกป่ะ ไม่มีที่จะอยู่แล้ว
แม่ค้ากว่าจะมาลงตัวที่นี่ก็ ผ่านประสบการณ์มาเยอะครับ
ฮะไม่เอา
ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดหรือห้าง
พี่ถั่วฝักยาวเอาปะ ได้เสร็จงั้นพี่แยกไปต่างหากเนาะเอาพี่
โอ้ วันนี้มียำกระท้อนด้วย
ใช่
นี่
สิบบาทยำประกอบกระท้อน
แล้วก็มีนี่
หนูจบเมนูเลยลูก
อันนี้คือ บะหมี่หยกนี่ยำบะหมี่หยก
ใช่ แปดสิบบาทเป็นทะเล
แปดสิบบาทเท่านั้น
ใช่เพราะมันมาแพงนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวนะลืมถั่วลูก มัวแต่โม้อยู่พี่ ร้อนมากพี่วุฒิเอ้ย ยิ่งอยู่ใกล้เตายิ่งร้อนหนู
วันนี้ไปกับปอจะมาแต่ยางรั่วไม่รู้จะมาทันเปล่า
รอ น่าจะทัน ยำกุ้งสดใส่ปลาร้าจ้าของหนูนะได้กินละ เผ็ดไหม เผ็ดจ้า อุ้ยยังเขียวอยู่เลยพี่หนิงเอาเอาอันนี้ออกเขียวออกเลยไม่ได้
เดี๋ยวส้มตำจารุณีไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะครับเจอกัน
วันนี้ ช่วยไม่อยู่ ช่วยกลับบ้าน
อ๋อ
ก็เลยจะยุ่งๆนิดนึง
ไปหลายวันไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับแล้วจ้ะแม่มาแม่มาเที่ยว
อืม
พรุ่งนี้พี่พูดไปจารุพรเหรอ พรุ่งนี้ไปจารุพรเหรอ
เสาร์อาทิตย์
แต่อ๋อเสาร์อาทิตย์ หนูว่าจะไปกินยำร้านแกเอ้ยไปกินส้มตำร้านแกหลายรอบแล้วหนูยังไม่ได้ไปเลย ติดหนูอาทิตย์นี้หนูก็ติดทำรถ ทำรถเข็นตรงนี้ใหม่
อ๋อ
เออ
คือบอกตรงตั้งแต่กินมาเนี่ย ผม ไม่เคยว่าร้านไหนโดนใจเลยอ่ะโอ้แกตำฝีมือจริง
ฮะ
แกตำฝีมือจริงๆร้านจารุณีอ่ะ
จารุพร อร่อยเหรอ
เออ
ยังยังต้องไปลองเพราะว่าตอนนี้หนูติดใจร้านนี้มากกว่าแซ่บลืมผัว แซ่บลืมผัวอ่าอะไรนะบ้านบ้านบึงมั้ง
อ๋อ
ที่พูดถึงนี้เลย
เดี๋ยวต้องไปเลยเดี๋ยวต้องลองไปดู
พี่วุฒิจริงๆหูยแบบขนลุกเลยอะพูดแล้วแบบอุ้ยหนูไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้เลยส้มตำอ่ะ อร่อยจนหนูสั่งสั่งแบบเต็มเลยอ่ะส้มตำทั้งนั้นเลย อร่อยเวอร์ ก็ตั้งแต่กินมาก็มีเจ้าเนี่ยแบบโอ้โหสุดยอดแล้ว อร่อยที่สุดในโลกอ่ะ
เดี๋ยวต้องลองไปจารุณีอีกทีนึง
ใช่เดี๋ยวหนูจะลองดู
เพราะว่าแกเติบโตเร็วมากอ่ะ
ใช่ ก่อนนั้นแกหนูเป็นเพื่อนในเฟซแกหนูเห็นก่อนนั้นแกก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ตอนนั้นแกอยู่ที่ผิดด้วยมั้ง
ลูกค้าที่ร้านก็แน่นๆทุกวันนะครับ
ที่หนูมาหนูต้องมาประมาณห้าห้าโมงครึ่งที่เปิดร้านแล้วแหละแต่ว่าให้พี่พักแป๊บนึงหนูก็มาประมาณหกโมง ร้านเริ่มประมาณสาม สิบนะ พอสั่งมาได้ห้ารอนาน
พรุ่งนี้ก็เปิดอีกวันนึงนะครับสำหรับร้านละยำอร่อยทุกยำ หยุดเสาร์อาทิตย์
พี่หนิงเอาไว้ก่อน ยำแซลมอนจ้ายำปูม้า ปลาร้าไหมจ๊ะ
ปลาร้าค่ะ
เผ็ดรสจัดได้เลยนะ
ได้เลยจ้ะ
อันนี้ต้องรัดไว้เพราะว่า มัน มันชอบดำโดนลมมันดำ
อืม
มันต้องเก็บไว้ตลอด ไหลบัวโดนลมไม่ได้เลย วางโลดวางโลดเอาอีกอันนึง ลงน้ำเลยใส่ถุงลงน้ำ
โอ้โหยังเป็นๆอยู่เลยครับอืมยังดิ้นได้ยังดิ้นได้
เอา อันนี้ใส่ถุงแล้วลงน้ำเลยพอ ยางด้วยยางวางนี้เลย พอแล้วไม่ต้องวางเยอะ
ปูตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
สีเขียวอยู่ไหน ได้ได้ได้ ไข่โดนน้ำแล้วนะ สามตัวเมื่อกี้นี้มาวางไว้หมดไปแล้วไปเอามาอีก
จริงๆเสาร์อาทิตย์นี้มีโปรเจกต์จะไป อยุธยาแต่พอดีติดธุระเลยไปไม่ได้เลย
ร้านไหน
จะไปร้านนี่ ยำนางยักษ์กับ
อ๋อ
อะไรนะ คุณพึ่ง
อ๋อ ร้านคุณพึ่งหนูอยากไปลอง
ขายดีมาก
ใช่ ลืมใส่กล่อง ไม่อยากหนูกินดิ แล้วก็ ยำปูม้าพี่หญิงพอก่อนก็ได้เดี๋ยวหนูขูดเองเดี๋ยวหนูขูดเองเลยพี่หญิงเอา
ไม่คือน้ำคิดเองเลยนะกลัวไม่มีน้ำกินไม่ได้เลย
ไปเลยไปนั่งรอเลยใช้ลูกค้า
รอในคนนี้ลูกค้า
ลูกค้าก็ต้องยอมค่ะ ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินลูกค้าต้อง
นึกว่าผู้ช่วยคนใหม่ เกือบจะบอกผู้ช่วยคนใหม่อยู่แล้วนะ
อันนี้ลูกค้า ใส่ใส่กล่อง เขาลืม เมื่อวานนี้คนมาเรื่อยๆ แต่วันนี้มาโอเคอยู่
จริงๆวันนี้จะออกมาเร็วแต่มาไม่รอดก็เลย นอนตื่นหนึ่ง ว่าดีหน่อยก็ไปอาบน้ำท่ารีบออกมาเลยกลัวจะหมดก่อน
เดี๋ยวมานะคะ
เพลงก็อะไรกับคนคุณนาย
ใครเคยมาชิมแล้วก็ มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันบ้างนะครับ สำหรับร้านละยำอร่อยทุกยำ
ยำมะม่วงปูม้า แปดสิบจ้า
แปดสิบบาทครับนี่
ร้อยสามสิบบวกแปดสิบสองร้อยสิบใช่ปะ สองร้อยสิบจ้า ร้อยสามสิบบวกแปด ของหนูแซลมอนไข่หมึก เผ็ดรสจัด
ตอนนี้ทางร้านก็
ปลาร้า
จัดโต๊ะ
อันนี้ก็ลูกค้าประจำ
ห่างๆเนาะเพื่อ การป้องกัน แต่ที่แม่ค้าไม่ใส่แมสเนี่ยเพราะแม่ค้าต้องชิมนะครับ ขอสงวนลิขสิทธิ์นิดนึงแต่แม่ค้าก็ พยายามจะเซฟ คือจะมีเนื้อที่ห่างจากลูกค้าพอสมควร
ลูกค้า ลูกค้าบอกรับได้โอเค อ้าวใครมาทำ
ถ้าอย่างแม่ค้าก็ไม่มี โรคไม่มีอะไรนะครับ
ไม่ใกล้กับใคร
ปลอดภัยแน่นอน
มีแต่โลกส่วนตัวสูง
<laughs> มีแต่โรคเวลาแบบเสาร์อาทิตย์นี้ต้องหาไปถ่ายที่ถ่ายรูปครับ
<laughs> โดยเฉพาะร้าน ชาไข่มุก
ชาไข่มุกนี่ไซส์ต้องไซส์จัมโบ้นะไม่ใช่ใช้ไซส์ธรรมดานะ <laughs>
ชื่นใจชื่นใจ
ก็ฝากกันไว้นะครับอีกหนึ่งร้าน หยุดทุกวันเสาร์อาทิตย์
ไม่ไม่หยุดทุกวันอาทิตย์แล้วค่ะ
อ๋อเปลี่ยนแล้ว
ใช่ อันนี้ยำ แซลมอนไหลบัวบวกไข่หมึกจ้า
อุ้ยน่าทานมากครับ
เอากล่อง
ก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหยุดทุกวันอาทิตย์เหมือนเดิมแล้วครับ เพราะสถานการณ์ก็เริ่ม คลี่คลายไปในทางที่ดีแต่เดี๋ยวถ้าเปิดให้นั่งเมื่อไหร่ก็จะแจ้งอีกทีเนาะ
ใช่
เพราะตอนนี้แม่ค้าก็ยังกลัวๆอยู่
ใส่ปลาร้า อยากรวม ร้อยสามสิบบวกสามสิบร้อยหกสิบจ้า
ผ่านไปผ่านมาชลบุรีหาไม่ยากนะครับ ขอให้วิ่งไปเส้นที่จะมุ่งหน้าไปบางแสนออกจากหน้าศาลมา ให้สังเกตโรงพยาบาลชลบุรี
เอกชน
เออเอกชนครับโรงพยาบาลเอกชน ร้านจะอยู่ก่อนถึงถ้ามาจากฝั่ง หน้าศาลนะครับ ถ้ามาจากบางแสนก็จะเลยโรงพยาบาลเอกชนมา
อ๋อชลบุรี
นิดหนึ่ง
ก็ผักด้วยนะตัวเอง
ราคาจะพร้อมขายประมาณห้าโมงกว่านะครับขอเวลาจัดร้านนิดนึง
อืมขนาดตัวเองร้อนเลย เป็นไอ
ใครไม่ทานยำก็แวะมาพูดคุยกันได้ครับ
อ่าอะไรนะ ไม่กินไม่ว่าจอดรถชี้หน้าด่าก็ยังดี
<laughs>
สโลแกนเยอะร้านเนี้ยพี่วุฒิ
ชี้หน้าด่าป๊บแม่ค้าเคลี้ยงตะหลิวปุ๊บ
นี่ยำรวมเจ็ดสิบจ้า
นี่ครับ ครึ่งกระมัง แวะมาโดนกันได้นะครับ
พี่หนิง
ทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์
ไม่ใช่ ของน้องอีกคน
พี่หนิงคือสุดท้ายเลย
ค่ะทนได้ค่ะ
พี่ยงเลย
กว่าจะได้กินยำเสียเลือดไปเป็นลิตรแล้ว
ทำบุญทำบุญบริจาคเยอะ
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ก้าวเข้าสู่ สามหมื่น subscribe แล้ว
เยอะนะเยอะสามหมื่นแล้ว
เยอะนะ ไข่หมึกแมงดา
อ๋อยำไข่หมึกแถม แถมครับแถมแถมอีกหนึ่งคลิป
ไข่หมึกออก ไข่หมึกแมงดา
ของใคร
แถมอีกหนึ่งยำ
เดี๋ยวลูกค้า
ขออภัย
เจ็ดสิบนะนั้นน่ะ
ใส่กล่องสวยจริง
พี่หนิงเปลืองกล่อง
ฮะ อย่างนะ มีเปลืองกล่องได้แล้ว มีอีกคิวนึงนี่
<laughs>
มีคิวต่ออยู่นี่
วายเนี่ยมาทีไรนิ่งทุกทีเลย เอากลับไปเลย พอมาทีไรพี่วุฒิลูกค้าหายหมดเลย
<laughs>
พี่หนิงจะทำเป็นรถเข็นแหละมามาเข็น ขึ้นช่วย
ไม่เอาร้านอะ
อ๋อ
จะมาเลย
หนูรู้สึกว่าตรงนี้ลูกค้าเยอะดีแล้ว
ฟู้ดสต็อก
อืม
ก็เขาติดเราแล้วด้วยถ้าย้ายเดี๋ยวเขาจะตามบางคนก็อาจจะไม่ตามเราเนี้ย
จะทำเป็น food stock แหละ
อีกอย่างหนึ่งมันเปลืองตังค์ด้วยพี่วุฒิเช่าเก้าพันเดี๋ยวนี้เป็นหมื่นก็มีอะไรเงี้ย
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเอาเป็นรถเข็นไปก่อนมีตังค์อ่ะ เอาเป็นรถเลย
ใช่
อ่า
ฟูดทักไปเลยนะ
อาจเป็นรถเล็กๆนี่แหละพี่วุฒิเพราะว่ามันเป็นรถแบบมาจอดตรงเนี้ยมันไม่ได้แต่ถ้าจอด
อืม
เข็นขึ้น
ข้างบนเนี่ยได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
แบบใสขึ้น
แต่ว่าหนูยืนอยู่ในรถ
โอเค
กันแดดกันฝนหน่อย
หนูดำหมดแล้ว
ทั้งอ้วนทั้งดำ
ประเทศไทยหน้าฝนไม่มีแล้ว
พี่ว่าพี่วุฒิเหรอ <laughs>
ไม่ ได้
คำว่าอ้วนนี้แสลงสำหรับผู้หญิงนะ <laughs>
อย่านะลงทุนตั้งนาน
พี่ดูว่าเขาบวมไม่เฉย
กว่าจะได้น้ำหนักขนาดนี้
ใช่เนาะลงทุนไปเยอะ
จะมาให้ลดอุ้ยยาก
<laughs>
หลงขอถั่วเยอะๆถั่วนั้นอะ
ถั่วข้าวโพดประกอบ ขนมจีนด้วยนะสิบบาท
เอาไป
กินเยอะเปลือง
ไม่กินแล้วน้อง
เขาดึงบิน เขาดึงบินกิน
กล่องนี้คือเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
อันนี้ยำไข่หมึกปูอัดไข่แมงดาจ้าเขาเขากิน
โอ้
ลูกค้าจะกินรวมหมด
กินหลายรวม
แล้วแต่อารมณ์การกิน
ครับผม
ใส่ถั่วยัง
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวไม่